สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ ช็อกโกแลตเย็น คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีผงโกโก้ นมข้นหวาน นมข้นจืด นมสด น้ำร้อนแล้วก็น้ำแข็งนะครับ มาเริ่มชงเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผงโกโก้ ผงโกโก้ตรงจากฝรั่งเศสเลยนะครับ โกโก้บริษัทแบรี่ คาริบาวนะครับ ต่อไปน้ำร้อนนะครับ ใส่นิดหน่อยก่อนนะครับ คนให้โกโก้ละลายนะครับ ผงโกโก้ที่เราได้มาได้มาจากเซเว่นนะครับ ได้มาจากร้านออคาเฟ่ในเซเว่นนะครับ ปริมาณสุทธิ ยี่สิบห้า กรัมนะครับ ส่วนผสมมีแค่สองอย่าง คือผงโกโก้กับน้ำตาลทรายนะครับ ต่อไปก็ใส่หมดเลยนะครับ สุทธินะครับ น้ำร้อน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ครับ โอ้หอมเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ นมข้นหวาน นมข้นหวานคาร์เนชั่น ยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ นมข้นจืดก็คาร์เนชั่นเหมือนกันนะครับ ยี่สิบ มิลลิลิตร นมสดโฟร์โมสต์ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เอ๊ะผงนี้ได้มาจาก ออคาเฟ่เซเว่นใช่ไหมครับ อ๋อ ตอนนั้นผมไปซื้อนะครับ ซื้อพวกชากาแฟนี่แหละครับ ทีนี้ก็เลยอยากชงเองก็เลยขอซื้อแบบนี้มานะครับ เขาก็ให้แก้วให้หลอด และก็ผงมานะครับ คราวนี้ก็น้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งขนาดแก้วสิบหกออนซ์นะครับ ชงง่ายๆนะครับ ตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ